อเกนี S <S bueno, ่ดเกว่านสอยมากบเสายดีพี่น้องสบายดีพี่บุสบายดีสบายดีเด้อมันนี้เ้ามาเด็ีกบาดสองพี่น้องเลยนี่พี่น้องมหลินกลางแหลกนี่ห่อนาำพุงหนาวาากาศกัพออยู่อยู่เนาะมาโซุ่เด้อดอตัวเขาเข้ามาเขากับสกับเนาะเขาบปิด้นนอนส มันมากินมะลินมะลินนักตซื้อในปับปตเทอเลคนวราเราคอยเก่งนเวลาคนออกาอ้ในปับปตเทพี่น้องบอบีบอบีเป็นไอเหมือนี้มากินยังอยู่จจะข้าอดยังเนาะขังเหะเนาะสตรอเบอรี่ยกเอออขังเบะซื้อบอบีนี้มากบอบีมักมักมักแค่มกคราบยังมาข้าอดมันเลยว่าบอบีวนยากานพี่นนอะ ไปแวะเซเว็ตนี่ยสิผาพมื่อนี้เอาสิไปแวะเซเว็ตนะดังแก่ทีมาแต่เที่ยวมาแต่อาบสามเย็นนี่นนองเน้ยบอบดีก็ไปแวะเซเว็ตมาแต่เขาเซเว็ตจ๊กเสือยูเวียงมาเจอแต่เขาอยู่วัดศุกรเขาแล้วเซเวนตยูเวียงนะอืมขอไปเขาหน่แสดงมาสาขาที่หนึ่งอยู่ยูเวียงเนาะสาขาสองอยู่ปากเซบสาขาที่สี่อยู่ปากเซยังสาขาที่สี่ยูเวียงมีสามอัน สามอันวะอ,อันนี้แสดงว่าค่อยคิดพิจารณาตลอดนเนาะที่ผ่านมากกว่าที่บ้านมีสาขาเดียวนะฮะสูนนบอันวะผู้แ่บแทบสาขาที่เอยู่นี่สาขาที่สี่ก็มันกินอะไรนี้กับกาแฟกี่รถมาอยู่บ้านฮ้อนห่อเสียมาหออทางปงางลาซอมห่อทั้องเย็นกเย็นเนาะแล้วก็ ถ้าจะไปซื hmm. luxury, ้อเนี่ยของเซเว่นี่อินทาวะมันมันเป็นเงินกีบทุกอย่างเป็นเงินกีบเบิสเป็นบลสุกเพราะบีบกพท่านเคยขาวเซเว่นอยู่ดาวก็เป็นเงินเดียร์แล้วอยู่ดาวไอ้คอบ้านสิเป็นคือไทยนะบ้านเป็นเซเว่นไทยเลยอ้าวอยู่ไทยก็เป็นเงินไทยอยู่ลาวก็เป็นเงินลาวอยู่ประเทศอื่นก็เป็นเงินประเทศอื่นแต่ว่าอยู่ต่างประเทศก็มีปรวมาณเชฟ มีมีเกือบทุกประเทศเห็นแบบไทยนะไทยเขาก็ซื้อเฟนซายมาจากอเมริกามาจากต่างประเทศเริ่มต้นจกอยู่ประเทศใดอเมริกาบอกยูสัยเห็นบอกนะได้พี่น้องต้นกับเนิดของเซปต์เลยนึกชิพแพร่งรัวดีเนาะแพร่งคอนเซปต์เห็นไหมลองไปดูยเ่าชิไปเบิ่งเนาะพี่น้องถ้ากินอันนี้เดี๋ยวเขาก็ะสือกลับ เบ่งในสองมาซุกเ <im> <language> ้อคบน้ำีรมาอาบน้ำตื B ่มันหอนได้อยบ้านเหรอมันยังีรมาเดินน้ำกรกลับเนาะอ่ก่อเอาองเจอกันเซเว่นนะก็อแปักเซ่เลยนอกเขาอันนเด้อ็มาอันนี้แบสิบสบเ่นาตัวสาวก แค่แฉะเวิร์มักอ <elles> ันน <habitude> oh. ี <Evan> ้เนาะพี่านมาทั่พี <mel> ่นบอกเอา้กิวนูเอาอาหามัดไมที Thanks, ่พเอาไปตำแก้วหรือว่าไปกินกับงอรมาม้องใหเพิ่โอ้ยาเซอร์บัตรนันพักสู้ทงไทซ โอ้ค <65. S 2> ือาซุกยี่มงกินอะผา,าอีเม่เน,นี่ยนุ๊กโตง่ายเลยเอาแต่ไีนบ่เอาแต่นีนแล้วเอาไปกินกับแก้วไหนแม่ตำแก้วปัากะเป๋าอ,อยู่ปากซองพ่จ้าขายเาะเมื่องใหญ่ๆพี่น้างเมืองปากซองมังงมี่ฮก,ก็เห็นเขามะไปองฝากมาเทียวไป, <laughs> ไปไปสื้อคองในเชเว็น,นะก anh chị cái nát chết đấy về ta đã chưa nó xuống nó. À, đi đi. À, nó, không, ta à đẹp bị nó đi nào bây giờ nó còn đang còn na tha bọn đợt đều quá nhưng khốt khốt cứ đang đai nó oh my god xuống xin chào ơi này đây đây เออจอดมันอยู่ไหนล่ะโอ้หอนเดชเเล่าคือมันหอนแทะหอนแต่น่อนักเเซเว่อีเดว่มาจุกมือี่ยคนไปข้างหน้นัเเวนไปกเขาถือผาไปเบิ่งนั่งกากไล่ไลยูทูบเบอร์เพิ่มมาเนาะยูทูบเบอร์เพิ่มมากัน ยูทูบเบอร์คนมากเลยไล่คนกับาไล่คนไลแป๊บหโลอีเซนนยังบ้าสวนเนี่ยครอ้าวเซ้ลดเดอก็เดอบ้าพาะโดนเหรอคุณได้เคุณได้ไหมคุดคุณสูงแท้ินุ่ลายนี่า้ยนี่เพมาก่

เขาบอกอาไรงันม yup. ัน oh มีแต่คร oh ูคอยบอกมากโอ้ท่านสมเจ๊หนังโคตอ่าโตนั่นจปลงานซอว่งวิ่ว่่มาอันนี้่โอ้เอาใช่ไหมนี่นอยากกินอย่งโอ้แล้วน่ะ คือเพ่งขึติไปหน่อยเสร็ค่ะสาม0ิบาพัทเลยเกิดดีชังถอยากซิงอยู่เซเว่นจะหาสมองนะฮอตหอ่ห้อกแบิดบิดจากเมืองปากซองก็ฮอนเป็นฮอตจะกินยังบี้เอายังอ่ะจากแล้วดูบังกอนี่ล้ค่ะเธอเลยชิ0 0กาพัสอันนี้เออเอานนี้แหละใชเอาไปเห็ดหเเลยเหรอเห็ดบ้าคือแบบ กาแฟคาปูช <about> yeah, ิโน่เออเอไปออแบบี้คือยูจิฟีน่เจนไปะจะเนาะบุไคน้นึกเปล่ยมเปลี่ยนมาเนียบุดซปเจอเจอบุได้นมซาไอเทียน้ำตาลไเทียนกิโอ้นำนอกมองนำพวเสื้อชิ้นขายละวุงหัตราคาเท่าไรฮะเอาอันนี้ละตุกิน thuốc quá à. mà tôi nói đấy sao tôi nói sao phạn thế nói tôi nghe sao chuyện khả khai gì bên nhà cả ăn hả ơ vâng ờ, khỏi sự yêu hẳn ăn chắc bạt đâu ăn với bạn hà xếp bạt thế, thế. สุกประมาณจังหวะสองสี่ประมาณหกสิบบาทเขอเนี้ยสุกไม่ครลดราคาวะเนี่เอาแม่พอรลราคาสุกสื่อชงเอนีะพายบ้าอู้ชุกนะอาหารอาหดอกไปเบิ่ง่ค่ะ ยเอาตันี้ก่อนเอาขนมก่อนใจข้าตื่นวันนี้กล่อยเอาไอเฮหนึ่นาร์ดไทยสักซื้อชาแว่าเาดนีกล่อวนีตอนนี้เป็นส่วงซีมุกนะีมุกมุกเจ,จ้าก e ็ได้เดือดยน เพื่อนกับผ่าดูผ่าเตามาสอบติิงอยู่ในถ้๊ขาเจ้าบเมื่ยเพื่อนวันใดนี้ตีากาวมันหอนลายแบบบิดจากเมื่อกว่าสองกันนะโหหอนจนจนว่าส่วนไปงานเซเว่นกับิีทำงานนัดมาส่วนคนลายเนี่ยเส่วมในคนได้โดนไปด้วยสิกระได้ษคือเก้าโอ้โหมี คือยูไทยแต่พี่น้องก็มีพูม่านี่เบิดเหมือนว่าคือชื่อขนมมืฝากนุ่มอดนำเลยนะพี่น้องมฝากนุ่มอดกูบอกกินเนาะเอาบอกกินเอากินหน่อยอันนี้ไปหเป็งอาหารซอสเปล่งเป็นผัดอุปทานเต่ามันยต้น อกอซสุกุนะอกซิโฟพันนะเผอมันหนักเพื่อสได้เออารงานก็ทำงานนะสวยก็เป็นทหารท้มากระเพรดะ มากับแม่ซื้อซื้ขนมมือฝากน้องอดน้นองอดน,นี่ยก็แฟกอีเมนะก็ไดดูเมาคอ่ามา่เ้าขนมป้องวาให้โอเคนี่แหละนึ่จับเลย เดี๋ยวเมื this. ่อาอุดเนี่ยอีเม่อะไรกันปตะก้ามาปะปเอืออลส่นเนี <Sure> ่ยอ right, so ุ้ยไข่ก็มีเนาะมีทุกสิ่งทุกอย่างแม่แม่คอยคอยไปซื้อคอยซื้อแต่วาผเจ้าเื้อสื้อเมื่ออีเม่ก็เอานีห้แนนชุกอันนึงเอลเซ่ว่ายังอันหนึ่ง ดูดุมก okay, like okay, ah. okay, so. no? ็ได้ทีเ oh, จ๊สวยอี้เออหันเนี่ยนอ่ะอ้นี่นะอืมอืมอ่หนเนี่ยไปเอาขนมปังไปไปเอาขนมปังไจัแล้วอุ้ยกูดุมเอาตัวนี้อยากได้ก็เออเอาเดยไปพ่อเน่ย

อาื่นืกับเปลี่น่เพราะว่ามันคน้ายเป่นสิรความสะอาดต้องโดนเธอหนึงโอสุกสุก นีนสุม่ยน้ำพนักงานจัดคองเลยว่ะเอานี้มล้วเคเออเอาหันก็เลี้ยก็จะเอาขนมอันนี้เจ็ดสองัเอามาผ่าของอดเอาอันนังมาถามเบิ่งเนื้อป่าเสือกินเท่าไหร่สมอสุกมเนหยนำพนักของพนักงาน เดี๋ยวมาไปสีเแล้ค้องกันไปแล้เอาสิตอนนี้ไปอะไรน้อพี่ล้วอาสิไปยังอาสิไปายเงินตอนนี้คนก็ยังเหน่คือเก่ามวามันสิเบิรเทไรน้อค้องในกระตากไดอยาเอาไปชุกยังเขาไปใกล้ ừ chừng bắt tu bọn đại át <laughs> bắt tu chân bọn đại át bắt tu cái chân, ừ, để. ừ. phần ạ lạ phần lạ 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 เตอ้านหิวไก่ได้กระดังมีออเดอร์ไหมคเออเข้าบริษัทบ่ว่ามีออมเบอร์ทไยมได้นะอันนี้ซุกมุงหมักมุงหมักก็ซื้อเอาในแมมีอยู่อันนี้เยเอาว่าแต่สื้อห้เทั้นั้นหาซื้อสองห่นเนแ ai không ổn tươi mô nè Đợi đi 50 bớt thử này khá vừa Tớ mà chắc đợi, chắc khắc. ว่าน mm. uhm? <ah> mm. ักงานสดอดขนาดเด้อฮะด้ออกัมื่อานืรหาจอาหารได้นจ้าพักงานจุ่นพักบพร์สูสูอะ

ดีดดยบาทตั้งศาลไปฮะฮู้จุไปพี่น้องมาซื้อเ <c ười> ดมเมอร์เลยมึงเงิน,นกนี่หะอันท,ทางหงอกเขาจะโดดเต็มมาว่าตอนนี้มันเป็นชวนะ่วงซีโมะนะพี่น้องมันก็ได้คนได้ ข้าวกระ้าผุ other, ้ใหญ่ขึ้นกระฟานะอันนั้นดลานมาเติมเียมาสื่อคองในกรตาแอ์เนาะตอนนี้เขายู่เมื่อบางเช่เพี่น้นงไปหาปลาซุปก่อไปซื้เสียไม่ฝ่ายน้องหลังจากที่เขาเชดในเขาก็มาแว่ทวดเยียเนาะพี่น้นงทิมงขา้มปอกนเนีม้อนท้องค่ะนันนันชแปดพี่น้องแซแปดแต้มาบ้านช่องดอลองลองซีมเอเนาะชองดอก <laughs> ờ, nuôi nâng tí súp được không? Đi được, nuôi đây mà chỉ mì nuộn này, này tí à, Theo Sen hộp, cặp sen tẹt Nhi đấy, xa đô tu nhìn oh, thân... <laughs> đấy Cứ bắt đầu ngay thế Ăn à, nuôi สิีหัวผู้อีบ่ดิมันมาช่วงสิมีชุกเน่ปิดมาเบิ้งขางหนี่เบื้งเปลือกซีเบนี่มันุกเ่นหาได้มันมีแต่หนอนนมนี่หัวเด่นหาหันหันหันเอาลูกนะดิเออเนีเนาะเออเด่นนี่เด่นนีอเออหัน mọi người bọn nào con mà. <laughs> mà. mà mặt soup viết năm mặt soup viết năm mặt mẹ ông ăn mặt mẹ ông ăn bà mẹ ông ăn mặt mẹ ông xúc điện mẹ mà ăn mặt mẹ ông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  ăn mặt mẹ ยี่มีหน้าอีเวเดนน้อยอีดีมองมองไม่ตัวนี้บอเอาเบาๆตัวนั่นเท่าไรฮะลองติดตัวนี้มัน่งจะโหลดเลยโอ้แล้จัดจนเสร็เลยเนาะเอิญรบกันตัวนี้เนาะตัวนี้มันสองโลตัวนี้สองโลตัวนี้สามเกือบสามเออเอาตัวนั้นก็ได้อาเอาตัวสองโลก็ได้สองโลไปเยอะเหมืกันบ๊อบบี้จะถือมาสื่อกินคนเดียวเด้อ Bong đi đấy. Bong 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 นี่ใจเด้ย่ยี่ยีุ่งเนอะขอบคุกข,ขอบใจได้เอสปอตเมันขี่ผ่านลายมือแล้วเนาะีวอก็เห็นลายมือ,อกัน<ะ>เดียขกบอได้บไปบายบังมงูพอดีว่าตนี้แต่คน,คน,นุ่ม่นอยนึงใ่กันเอเออาีพอดีั อยากได้หน่อยนะเน็ตหน่อยมันแตกเนี่ยนะวันน้าบอบีจังสิมาสื้อกินคนเดียว้เนาะรอบอกเล้อปว่าเฮาสิเอาเมื่อเฮาสิยื้อนิยมย่างเนาะกินสองคนเหาอกินได้ดีสองคนกินได้ใส่สุกไม่ห้ามดังกินอยู่แถวนั้นโอเคจอดแหะแค่ทางกินเนาะสองช้อนเก่าชิโพกพันี่เป็นเงินไทยประมาณเจ้าบาทสุก บ่าว่านั่นนองเว่นเที่สื่อฮส่าสิบเนาะอาหาหาซืสี่อยหาซื้อหาบาทสี่ดอยหาซื้อหาบาท้าของเหนึ่งสี่อยหาซึหาบาทยสรับปอเทากับไปรักกินสคนครับาหานผีเลจ้ากูว่าแต่มตอหายก็หาไปกินน้ำเผา แบ่งกินสองคน้าเชนกดเกือหวานทันประมาณแปดร้อยแดงเครื่องที่เสียวแดงเครื่องเมื่อเสียงกินสคนเาเนาะองให้กินนกินไป่นดองใหกินน้ำมันตบอดดแปดอยกูบอัดหน่อยเดียวกูบะกูเกูัดนึงบพิ่มส่วนกูแบะกูว่าบอเอาหรอกมือไม่มึงกับผากูปบา พราะบีบ oh, ่ามือไหมกนเพิ à, ่มกะว่าขั้นมาอันนั้นกะจองหน่วยกะละหนึ่งก็ป้าเหนเหนาะเหหาเงนมาทั้งเดือนมาี่นผู้ตื่นม่เห้ผท้ตื่นก่อนของแพงจังะรถวัดเนาะนหไปเมื่อเมื่อไป

ใจดีเอฟดีไน้องเอากม่กินเลยเ้อตางยเนอมีสวนทุเรียนสปรีวิวให้เ้อสวนทุเรียนรีวิวพี่กินพี่วิวพี่เด้กินพี่เนอะกินไหมวะเออเดียว่ารีวิวเาเอา่ยางพีแต่เอาแต่ทุเรียนแลวามุเรียนเมนน้ก็รีวิวให้นาีวิวพี่คนเบ่งประมาณไม่เนาะเมนานพอถึงหมื่นได้ก้าองคลิปะ 哈哈。<laughs> <laughs> <laughs> มันนั่งแบ่นดอยู่ในเมืองแซนบุญไหวเ้อพี่น้องเลยแงน่นพ่อช่องององเบิร์ตเปนด่านเลน้องตอนนี้เขาแบกกินโซเดียนแต่วันเป็นโซเดียนอ่อนกรถยมากเลยทุกคนเดียนอ่อนอันพอี หาแช่มาแช่ไปซื้อทีดังดูเรียน้อนตึกดูเรียนอนสองเดียงคือขอพาแ์เหรอมาแช่บาดีเออื่้งเนื้ออะไรมีสวนฝนไปทีวิวหายขึ้นรดนึกถึงแล้วว่าว่านานะเน้ แดนหนึน่งกูไปอยากซืบ้อนสเรียนอยหาวเลยอายุแม่เพิ่นจาหนยเียวเฉียวเทียวาว่าก็เดือมะนากรขาวนะกะเดืองมันคือน้ำจืดเทีเดียวอยูอ่แล้ว <c ười> สุสาวอยากน้ำนะสุดสาวเที่ยวเหนืออ่ากหัวไอ่อหวอีกแล้ว ฟาเลี่คุณเิมอ่ะก็อะอ่เน่ยชุดเลนอนคล้องฮกับิบแตนี่นนี๋เดี๋ยฮชิจจบขปพี่น้องไปกินชุดเลื่นเสรจัชิ้นขาดไปหนเบิ่งจัเอาเป็นว่ชิ้นขาอยู่ล้มันแ่ยกแพร่งกูส่้านึ่หนึ่งนาว่าเลยแต่บายังทันได้นำใส่หรอก วันค้างว่าแพงนพี่อกใส่หรอวะเตเพิ่มน้ำใส่ะภาษีสิบเปอร์เซ็นแพ้งนพี่น้อะแต่ว่าก่อนสิแพงกันั่งเข่าเอียงเนาะเสีสบภาษีไนพี่น้องแต่ว่าแพงเนอะาษีจบขีดไปเพียงสนีดพี่นนอะมัวเดนหาแศนเฮ้ยแบดดอยก็บาทนวูแปดดเนาะแดก็บาดจทะของเมื่อยนี่พี่เนาเมื่อยนั่งโเดียนคอยไปเที่ยวหันเอาไปเบิรดหาแซนเขามากินเหมืน น้ำรับคลิปนี้ก็เสรได้จบแล้วพี่น้องที่ว,วาเบิร์ดหาเซนกินทอรเดียนเบิร์ดหาเซนน่้จ